ก่อนนอนขอจะดูตั้มลื่นก่อน
เฮ้ย ลงลื่นเลย ไม่มีหรอก วันนี้ผมมากับอาจารย์ผมนะ
ต้องหักเขาแล้วนะ
รับทราบครับท่านอาจารย์
บอยพักกี่โมงแล้วเนี่ย ห้าทุ่ม
ยิง ขอบคุณพี่ นิตานะครับที่กดติดตามนะครับผม เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รอด
เฮ้ยรอดดิรอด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 
แน่
จะนอนหรือต่อครับ
ต่อได้ครับจะคุณ ตั้มจะไปลงอะไรต่อหรือเปล่า
Alatreon ตัวสุดท้าย
อ่าได้ได้ได้ครับ
ครับ
ก่อนจากกันไปไปลื่นใน Alatreon ดี ให้ผมกิน safeguard ไปให้แล้วกันนะ ให้ผมกินไปไหม
ผมกินแล้วผมกินแล้ว
โอเค
อ่า
จะได้กิน
เพราะว่าผมตายเยอะสุด
ก่อนนอนขอจะดูตั้มลื่นก่อน
เฮ้ย ลงลื่นเลย ไม่มีหรอก วันนี้ผมมากับอาจารย์ผมนะ ฉีกไปทางซ้าย เจาะขาหลัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับพี่เจียศักดิ์ครับผม สวัสดีพี่เจียศักดิ์ด้วยนะครับ แจ๋ว อืม
You keep an eye on those horns. You should be able to figure out which elements are affected.
เฮ้ย อืม ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ อัดมัน อัดมัน ผมว่าทำไมผมไม่พิ้ว ผมลืมกินแดดจุ้ย อืม กินก่อน ว่าแล้วกินก่อน
You're doing a good job containing Alatreon's power.
แจ๋ว ว้าบเขาให้ อือหือ ผิว ผิว พอกินน้ำส้มแล้วผิว พาเขาให้ ท่านอาจารย์บอกว่าให้เหลือ stamina สำหรับ dash หลบหน่อย แล้วก็ให้เจาะแผลทุกครั้ง
อือหือ
สับเขาให้ โอ้ย
เรียบร้อย
เก็บของก่อน เฮ้ยเฮ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย
ไม่ได้ฮะ
เฮ้ย
นี่เลย ลื่น
เปิดโหวตไปแล้วหนึ่ง
เลื่อน
ผมใช้สิทธิ์ไปแล้วนะสิทธิ์ safeguard ที่ผมซื้อมา อ่า ถือว่าเท่าทุน
ซื้อเองใช้เอง
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมโดนกระสุนหลับแน่เลยพี่ลุง มีคนยิงมา มีใครยิงมาสักคนเนี่ย อาจารย์ผมแน่เลยแบบ เฮ้ย เห็นมันพิ้วยิงกระสุนหลับไป ห้องเต็มแล้วพี่ พี่วันชัยครับ อ๋อ เดี๋ยวตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมออกไปแล้วพี่วันชัยเข้ามาแทนเลยครับ อาจารย์ผมยิงกระสุนหลับ
เออ
เฮ้ยท่านอาจารย์ เอาเลือดไป ของเขาแรง
ทำให้พกไปบ้างเหรอโคตติ้ง
อะไรนะพี่
ไม่พกโคตติ้งหลับโคตติ้งช้าไปบ้างเหรอ
เนี่ยท่าน
This is the only time you can break a torrent.
โดนท่านอาจารย์ยิงเนี่ย
Disrupt its control over the elements.
โอ้โห เอาตรงๆนะพี่ลุงผม ผมขี้เกียจเลื่อน
อ๋อ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเข้าไป
เฮ้ยผมผมไม่ได้พกมานะ ผมไม่ได้พกมานะ coating อ่ะ ไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ยิงเลยเลย ผมกินยาอยู่ อื้อหือ เราต้องโทษ support เรา support เราไม่ดี โทษก็ไปทั่วเลย
อ๋อ
ยิงมัน ลบ
แหนมเป็น
อุ้ย
โจ
มังกรหรือไก่วะ สวย เฮ้ย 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 ท่านอาจารย์ เกือบ เกือบ เกือบ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอาพื้น สวยครับ แหม เอาไป
The horns are broken.
แจ๋ว
Doesn't look like it can shift to ice active mode for now.
เฮ้ย ไปแล้ว พักโฆษณาก่อน
เออ
เฮ้ยท่านอาจารย์เลือดแค่นั้นไม่น่ารอดเยอะไป อุ้ย <laughs> เจาะแผลมัน เฮ้ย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 โดนจนได้
โอ้โห
โอ้ยรอดมันไม่มองผม แจ๋วด้วย โอ้ย ล้อฟรีเลย
ไม่โดน
ล้อฟรี
ฝั่งผิดฝั่ง อีกแล้วเหรอ
Alatreon's readying a big attack.
อี
Get your healing items ready.
สักดอกดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุพุ ลงมาลงมา ต่อโคตติ้งก่อน
Alatreon's shifting elements.
มา อุ้ยหาง ยา ตั้งอยู่ความไม่ประมาท
หลับฮะหลับหลับหลับ
โอ้ย นะ
อืม
เจาะแผลมัน ยิงซ้ำ
รอดต้นไม้
เอ้ย เจาะแผลมัน ไม่เจาะไม่เข้าวะ ต้องเจาะสองทีเหรอ
ใช่ฮะสองที
อ่ะอีกที
ธนูสองทีอยู่แล้วฮะ
อืม เออ เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวยกแผง อืม อืม coating หมดแล้ว ปาเอาให้ มองไม่เห็น อุ้ยเฉียวหน้าไปหน่อยเดียว ลบ อืมพีริกเตอร์โดนจิกอยู่ ลบ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
Alatreon's shifting elements.
กินยาก่อน อืม กินยากินยา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยกินยากินยา กินยากินยา อ่าพีริกเตอร์ฮิวไว้ละ อืม อืม
You're doing a good job containing Alatreon's power.
แจ๋ว อืม เออ อืมเก็บของก่อนค่อยว่ากัน ไปละ โอ้ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ไม่น่ารอดเอาเลือดไป โอ้ อืม อืมไม่ถึง อืม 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 เออ เฮ้ย ยิงเป็นมวยแล้วเออ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักพักแรงแป๊บ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกินยากินยา เฮ้ย อืมไก่ไก่มาอุ้ยไก่ เกลียดท่านี้มากหลบยาก
ต้องหักเขาแล้วนะ
รับทราบครับท่านอาจารย์
พี่บอยพักกี่โมงกันเนี่ย
ห้าทุ่มครึ่งแล้ว
แจ๋ว
เรียบร้อย
สวยเว้ย
ผมเอาในกิอีกรอบหนึ่งผมก็ไปนอนแล้ว
ได้ครับพี่
เอาไอ้นี่ก็ได้
นี่ไปแต่
โอ้ย
เอาไอ้
เช้า
ทันเวลาพอดี ไหนวะ
เอาถ้าจะพักก็พักเลยก็ได้เดี๋ยวถ้าไม่นั้นก็เอาไอ้ตัวนั้นนะ
ดูหน่อยครับ
ตัวสายฟ้าเมื่อกี้มาเลยนะ
เอ
ไฟฟ้าดีกว่า
ใช้แค่นี้เยอะเลย
จะได้เอาเพชร
ก่อนนอน
เจาะแพ้มัน
Alatreon's shifting element.
อัดซ้ำ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอเค
เฮ้ย
อุตส่าห์
เฮ้ย
อุตส่าห์วิ่งหลบแล้ว
ซูเปอร์แมนจัมป์ มีคนลื่น เจาะแพ้กัน ยิง ขอบคุณพี่ นิตานะครับที่กดติดตามนะครับผม เฮ้ย
เฮ้ยไม่รอด
เฮ้ยรอดดิรอด
แน่
เฮ้ยเดี๋ยว
รอดรอด
นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดรอด
รอดไม่รอด
ใครใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านอาจารย์
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นเกือบแล้ว
โอ้จะไม่เป็นคลิปเป็นคลิปอีกแล้ว
เออผมได้คลิปแล้วท่านอาจารย์
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พอละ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 
เกือบ
นอนนอนฝันดี
ผม เล่นเก็บคลิปเลย
ภาคสองภาคสองต้องมีไปนอนครับแยกย้าย นี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่สิริชัยขอบคุณพี่ลุงนะครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> ฝันดีครับพี่พี่ฝันดีครับผมฝันดี
ครับฝันดีครับพักผ่อนครับ
ครับ ครับ